สวัสดีครับผมเอกนะครับวันนี้นะครับผมผมจะมาเปย์แฟนตัวเองนะครับผมงบเท่าไหร่อยู่นี่เลย <laughs> ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมมีแบงค์ยี่สิบด้วยนะครับผมให้มันดูเยอะเฉยๆนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาเปย์แฟนตัวเองนะครับผมแต่การเปย์แฟนของเราเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยฮะผมจะให้ทำอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ไปไปดูกัน คุณเจ วันนี้เขาจะมาเปย์คุณ โดยเงินทั้งหมดที่เขามีคือ ไม่รู้เท่าไหร่แหละนะแต่ก็เยอะพอสมควรแบงค์ยี่สิบเยอะมากนะวันนี้เขาจะให้คุณออกกำลังกาย ตามที่เขาบอกเพื่อที่เขาจะเปย์เงินคุณทั้งหมดในนี้คุณทำได้เท่าไหร่เอาไปเท่านั้น โอเคไหม
ไม่ทำแล้วให้เลยไม่ได้หรอ
ไม่ได้ ช่วงนี้อยู่แต่บ้านไม่ไปไหนเล่นแต่เกมวันๆเข้า อาร์ โอ วี อาร์ โอ วี ไม่ก็ เอ ปง เอเปกเนี่ยมาออกกำลังกาย เอาไหม
เท่าไหร่อ่ะ
เยอะเลยแบงค์ยี่สิบล้วนๆ
อะไรอะไรอะไร
อ่ะไปเลยมาครับตอบรับคำท้ามาแล้วอย่างนี้แล้วก็ท่าแรกเลยซิทอัพเท่าไหร่เอาเท่านั้น ดูดิยังอยู่ในเกมเลยดูดิดูดิครับดูดิครับ
เข้าเกมไม่ได้
ดูดิครับทุกคนผู้เป็นนักขัดคำอยู่ในเกมอยู่ในเกม
มันเข้าไม่ได้มัน login ไม่ได้อยู่ มัน login ไม่ได้ทำอะไรให้ทำอะไร
ซิทอัพก่อนเลยสิบครั้ง ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า
สิบครั้งเหรอ
ใช่สิบครั้ง
แล้ว แล้วถ้าทำเกินได้เพิ่มปะ
เอาได้เอาเลยอยากได้เท่าไหร่บอกป๋าเอก
จริงเหรอ กลัวไม่มีกลัวตังค์ไม่พอจ่ายเลย
<laughs> มาเอาก่อนเลยตรงไหนเลือกเลยเลือกมุมเลือกมุมอยากได้มุมไหนเอาเลยมุมไหน
นี่แหละเตียงนี่แหละไปไหนล่ะ ปวดหลังกับพื้นอ่ะ
ฮะคุณออกกำลังกายบนเตียงมากันเถอะ
ทำไมอ่ะเวลาคนเขาซิทอัพเขายังมีแผ่นรองเลยแล้วนี่พื้นก็ไม่มีแผ่นรอง
เอาทุกคนไม่เป็นไร แค่ผมเห็นแฟนผมออกกำลังกายผมก็ดีใจแล้วมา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 เดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่านะครับผมเอาลุกนั่งท่าเตรียมท่าแรกก่อนเลยจะได้เท่าไหร่มาดูกันครับ
กดตังค์ยังไม่พอจ่ายเขาอะดิ
อืมอยากเสียมากเลยอ่ะจริง
เอายัง
เดี๋ยวคือเอาแบบรอบหนึ่งก็คือ ลงไปแล้วก็ขึ้นมานับหนึ่งโอเคนะ
อ่ะ
อ่ะโอเค
แล้วแล้วแล้วนับหนึ่งนี่คือได้เลยปะ
ได้เลยเดี๋ยวยื่นปั๊บยื่นปั๊บยื่นปั๊บเลยเอายี่สิบก่อนยี่สิบก่อนนี่มีร้อยหนึ่งด้วยมีแบงค์ร้อยด้วยเอายี่สิบก่อนอ่ะ
โอเค อ่ะอ่ะ โอเคโอเค ยี่สิบนี่คือ
ยี่สิบ
ได้แบงค์แบงค์ร้อยอ๋อตาละยี่สิบ
ครั้งตาละยี่สิบไง ตาละยี่สิบ
งกชิบหายตาละยี่สิบ
เอาเริ่ม
หนึ่ง สอง สาม สี่
รวยอะครับน้องๆบ้า
ห้า หก
หืมเร็วซะด้วย
เจ็ด
ร่ำรวยเงินทองกันทีเดียว
แปด
เรื่องนี้เร็วสุดแล้ว
เก้าแน่นอน
แม่ตอนสั่งของที่พอๆกันเลยเก้าแล้วเอา
สิบตังมา
อ่ะ ไหวไหมเอาอีกเหรอ
เอาอีกสิบเอ็ด
พอแล้วมั้งสิบสองพอแล้วมั้ง
เอ้ยเอามายี่สิบเลย
ยี่สิบเลยเหรอเฮ้ย
สิบสาม
โอ้โห ไปแข่งแรงมาจากไหนเนี่ย
สี่ เพื่อตังค์เพื่อตังค์
สิบห้าเฮ้ย มันมีด้วยเหรอลุกอย่างเงี้ยถ้าเตรียม เจ็ดเฮ้ย สิบแปดโอ้เปลี่ยนข้างด้วยมือเต็มเร็ว
เจ็ดแปดสิบ
เก้า
ยี่สิบ
เฮ้ย ไม่เคยเร็วอะไรขนาดนี้มาก่อน โอ้ผมตกใจมากเลยอะไม่ว่าจะตอนทำอาหารไม่ว่าตอนอะไรนะ ไม่มีอะไรเร็วเท่าการสั่งของกับการวิดพื้นแล้วให้ตังค์ เฮ้ยเป็นไปได้ เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบ เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบ
เย่ด้วยดิ
ไม่เย่ตรงนั้นยังไม่ได้เลยจะเอาแบงค์ร้อย
<laughs> ไม่เย่ด้วยไม่เอาแบงค์ร้อย
จะเอา แบงค์ร้อยได้ก่อน
เอาท่าแรกท่าแรกถือว่ามันง่ายไปมันง่ายไปเอาเดี๋ยวเอาท่าต่อไปเลยดีกว่าไม่ปุ้งพูดพร่ำทำเพลงลำดงลำดาบอะไรสักอย่างเลยนะครับท่าต่อไปเลยท่าที่สองพื้นๆง่ายๆ อ่าลุกนั่งไปได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นลุกนั่งจะลุกตรงไหนจ๊ะ
นั่งเหรอ นี่ก็ได้
บ้าโอ้โห หน้าคอมกันเลยทีเดียวนะฮะเห็นไหม ไม่ต้องไปไหนอยู่แต่หน้าจอแต่วันนี้เอกมาเปย์แฟนตัวเอง
แป๊บแป๊บนึงเก็บตังค์ก่อน
โอ้โหมีเก็บตังค์ด้วย โอ้ my god โอ้โห มีกระปุกออมสินของเขาเองด้วยนะฮะตอนนี้เอา ลุกนั่งท่าเตรียม
แล้วจะให้ยังไง
ก็อ่าคุณลุกนั่งใช่ไหมคุณขึ้นมา
ลุกลุกนั่งอย่างนี้ใช่ไหม
เอามือเอามือหัวด้วยดิเออเสร็จแล้วเขาก็ให้ยื่นปั๊บยื่นปั๊บยื่นปั๊บเลยเอาละ
ไอ้อย่างนี้เหรอ แล้วเขาต้องเอามืออย่างนี้แล้วเขาจะนี่
ก็เอามือออกมาข้างบนไงแล้วก็มือต่อ
โอเค
โอเคนะเดี๋ยวนับสาม เอาไหมเอายัง เอาลุกนั่งท่าเตรียมได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นไป
ได้จานเท่าไหร่
นี่ไงยี่สิบ
ยี่สิบอีกเหรอ
เอามีเท่านี้เนาะ
ทำทำเท่าไหร่
เท่าไหร่เอาเท่านั้น
จริงเหรอ
อืม ไป
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
แม่รู้สึกรวยยังเลยอ่ะ
สี่ ห้า
อยากรู้จริงได้เท่าไหร่
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เฮ้ยนี่มันผ่านไปสิบแล้วนะ
สิบเอ็ด
นี่กะจะเอาหมดเลยปะเนี่ย
สิบสอง
เฮ้ยมีติดค้างด้วย
มือเต็ม
โอ้โหมือเต็ม
สิบสี่ สิบห้า
สิบห้าไปแล้วน้องๆโอ้โห
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
เฮ้ย
ยี่สิบพอแล้ว
เป็นไปได้ได้ยี่สิบได้ยังไง ปกตินี่ออกกำลังกายธรรมดานะเวลาไปฟิตนงฟิตเนสนี่ห้าครั้งเอกเหนื่อยสิวะเอกเหนื่อยพอมีนี่เท่านั้นแหละ ว้าว้าว้ามันไม่มีเสียงไม่รู้เลยอะอ๋อท่าสองไปแล้วเฮ้ยไหวได้ยังไงเนี่ยงงมากเลยท่าสามเลยท่าสามเลยท่าสามเลย
เก็บตังค์ก่อนดิ
<laughs>
ได้เท่าไหร่เราได้เท่าไหร่ละ
แบงค์ยี่สิบยี่สิบใบ แล้วก็ครั้งแรกอีกยี่สิบเป็นเท่าไหร่สี่สิบและ
สี่ร้อย
สี่ร้อย
เอ้ย แปดร้อยดิ
เออคุณนับยังไงได้สี่ร้อย
โอ้โหอยู่ๆผมก็เสียไปแล้วแปดร้อยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับทำเพื่อแฟนของเรานะครับยังไงผมก็ทำได้อยู่แล้วนะครับผมท่าที่สามต่อเลยดีกว่าครับเพราะว่าเราจะไม่ให้โอกาสที่เขาจะ
มีอีกเหรอ เมื่อไหร่จะแจกแบงค์ร้อยแล้วที
พักนั่นเอง เอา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  ท่านี้บอกเลยว่ายากมากๆนะครับผมนั่นก็คือ ก็คือคือคือ
กลัวแบงค์ร้อยอย่างเดียวเลยเนี่ย
ป้าเร็วดอโท นั่นก็คือ แทงปลาไหลยังไงเล่า เอา
แทงอะไรทำไงนะ
แทงปลาไหลนี่เขาทำให้ดูยี่สิบของเขานะ
เอ้ย
แทงปลาไหล
เอ้ย
ง่ายๆเลย
ไม่ได้ดิอันนี้ sample ตัวอย่างไม่เกี่ยว
อ่ะ sample ก็คือยืน
อ่ะ
นี้ถูกไหมจริงๆผมต้องก้างขาด้วยก้างขาด้วย
อ่ะ ก้างขาคืออะไร
ก้างขาคือลงก้างขานะแล้วก็ นี่ลงแบบย่อๆห้ามสุดขึ้นมานี้
อ่ะ
นับหนึ่ง นับสองอ่าเขาสี่สิบแล้วนะสี่สิบของเขา
โอเค ของเขา
โอเคโอเคโอเคแทงปลาไหลง่ายๆถ้าอาจจะไม่ถูกทั้งหมดนะครับผมก็ เออแต่ก็น่าจะถูก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมา
ทำบ่อยอะดิ
ฮะแทงบ่อยไม่ใช่เราแทงบ่อยเลยประเด็นละอ้าวแทงปลาไหลท่าเตรียม
โดนทำ
เริ่ม
ลืมแป๊บนึง
เอาช้าช้าหักเกินนะอ่ะ
ยังไงนี่ เออ
หนึ่งเอ้ยตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
อุ้ย ก็มันก็ต้องหยิบข้างนึงไง
ไม่ไงไม่ไงขึ้นมาแล้วก็หยิบแล้วก็นี่อ่ะต้องทำด้วยอ่ะไป
อ่ะ
สอง สาม เข่างอเข่างอเข่าเข้างอ
มันต้องอ่ะอย่างนี้ป่ะ
ตรงตรงอ่าตรงตรง อ่าอุ้ยห้าไปแล้วอ่ะ อุ้ยเก่งมาก แฟนเขาเก่งที่สุด เก้าเร็ว
หมดแล้ว
สิบหมดแล้ว
แบงค์ร้อย
ไปไปไปแล้วไปแล้ว
เอาแบงค์ร้อยมาเอาแบงค์ร้อยมา ก็
ไปแล้ว
ทำเท่าไหร่ถ้าได้เท่านั้นไง เอาแบงค์ร้อยล่ะ
ไปดีกว่าครับแบบนี้หมดตัวแน่นอนทุกคน เหลือรอบสุดท้ายแล้ว ทั้งหมดนี่ในมือผม สองพัน บาทแต่ว่าออกกำลังกายบ้านๆเนี่ยมันง่ายไป เดี๋ยวผมจะให้คุณอาเจไปวิ่งข้างนอกดีกว่าแล้วก็เอาไปเลยทั้งหมด สองพัน บาทไปไปบอกคุณอาเจเลย
พี่เจ ไอเอกบอกว่ามันยังมีเงินอยู่อีกสองพันบาทอ่ะ
ก็แบงค์ร้อยมันยังไม่ให้มาเลยอ่ะ
มัน <laughs> มันจะให้พี่ออกไปวิ่งกลางแจ้งอ่ะแล้วก็เก็บเงินตามจำนวนอ่ะ
เอาดิสองพัน
วิ่งตามเก็บเงินอ่ะสองพัน
เอาดิเอาดิเอาดิ เก็บตังค์ก่อนเอา
เอานะ พี่จะทำได้เหรอ มันเหนื่อยนะพี่
ทำได้ดิตังค์สองพันทำได้อยู่แล้วจะไกลสักแค่ไหนเชียว
โอ้โห โอ้โหแล้วได้ถ้าถ้าได้ตังค์มาแล้วจะเอาไปทำอะไรครับ
กิน แซลมอน
กินแซลมอน
กินแซลมอน
กินแซลมอนอย่าลืมนะผมผมผมอยู่กับพี่นะ
ได้ได้เดี๋ยวเรากินด้วยกันด้วยเดี๋ยวเรากินด้วยกัน
จัดไป อันนี้คือเตรียมตัวใช่ไหมครับ
ใช่ ใส่เท้าก่อน เพื่อต่าง
<laughs> ปกติออกกำลังกายไหมพี่
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ออกแล้วอะ ไม่ใช่ไม่ค่อยดิไม่ได้ออกเลยตั้งหลายปีแล้วน่าจะเป็นสิบแล้วมั้งเนี่ยไป
ไป
ท้าเราอีก เพื่อต่างเพื่อต่าง ไอ้เชี่ยแทงปลาไหลเมื่อกี้ก็หนักใช้ได้อยู่นะ ขาสั่นเลย
โอเคนี่ก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วที่เราจะให้คุณอาเจออกกำลังกายนะครับผมแต่ออกธรรมดาเนี่ยมันง่ายไปนั่นเองนะคุณอาเจ
วิ่งไง
ใช่เขาจะให้คุณวิ่งแต่วิ่งเนี่ยมันจะไม่ต้องไม่ธรรมดา เข้าใจปะนี่เดี๋ยวเขาจะขี่รถ เออเขานั่งหลังให้เพื่อนเขาขี่ แล้วคุณก็วิ่งเนี่ยหยิบเงินเลย เท่าไหร่เอาเท่านั้น อ่าเป็นไงไม่ธรรมดานี่แล้วเราจะขี่คันนี้ นี่
ว่าแย่แล้ว
<laughs> หยอกหยอกเดี๋ยวเราขี่คันนี้นะครับผมขี่ไปแล้วก็ให้คุณเจวิ่งนั่นเองนะเป็นไงสู้ไหม
เรียบร้อย
เออไหวเปล่า
บิดเก่งอะดีเราอะ
อ้าวธรรมดาเอกนักบิด
แม่งชวนเล่นเกมไม่เคยมาเลยบิดอย่างเดียว
นี่ก็เหมือนกันชวนเล่นเกมอื่นก็ไม่มาเหมือนกันเนี่ยมาเลยงงมากจริงเอ้าไหวไหม
ไม่รู้อ่ะลองดู
ไหวไหมแค่นี้ลองดูอ่ะมา
ลองดู ได้เท่าไหร่เท่านั้นไง
ไปเดี๋ยว set up ก่อนเตรียมก่อนไปเพื่อน รถแรงอะน้อง
ท่าน่าเกลียดมาก
ไป ไปยอดนักวิ่ง หนึ่งร้อยอุ้ยเอาว่ะเฮ้ยวิ่งหน้าตั้งเลยอะ วิ่งหน้าตั้งเลย เฮ้ยไหวไหม ไหวไหม รถมา ไหวไหม ไหวไหมจ๊ะ
ไปไปเลย
หอบแล้ว เอาเที่ยวสองเที่ยวสองเดี๋ยวไม่ไหวกูไม่ไหว กูไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหไม่เคยออกแรงเลยเท่านี้มาก่อนคนนี้ ฮึบ เขายังไหวอยู่ ฮึบสามใบ
โอ้ไม่ไหวแล้ว
โอ้ ไม่ไหวแล้วเร็ว ฮึบ สองใบ
ตังจะร่วง
ตังค์ล่วงเก็บเก็บตังค์ก่อน เอาแล้วฮึบ เอาสุดท้ายเร็ว เร็วดิเย้ เย้
โอ้ยเหนื่อย
เป็นไงกับการออกกำลังกายครั้งนี้
work เลย ไม่ work เลย
เท่าไหร่เนี่ยได้รวมเท่าไหร่แล้ว ฮะ
ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้กี่ใบนับกัน สามห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ
โอ
สอง้พัน
ย
สองพัน รอแดกแซลมอนไง
ของผมไม่มีเหรอ
ต้องมีด้วยเหรอ
รอกินแซลมอนพร้อมกันไงแค่น้องพี่ออกแรงแล้ว
ไปให้เอกกลับ
เออไปคุณวิ่งกลับไป
ไม่เอา
เดี๋ยวมาถ่ายให้
เหนื่อย เหนื่อย
มามา